สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมา เล่นอะไรสัก หนึ่งชุดนะครับโดยการที่ ผมมีไพ่อยู่4ใบครับเป็นเอททั้ง4ใบเลยนะครับ ก็ประกอบด้วยเอทดอกจิกเอทหัวใจเอท โพธิ์ดำแล้วก็เอทข้าวหลามตัดนะครับ ผมจะเล่นอย่างนี้ครับ ผมจะให้ผู้ชมเลือก1ใบครับจากเอททั้ง4ใบนะครับ สมมุติว่าผู้ชมเลือกเอทโพธิ์ดำละกันนะครับ ผมจะให้ดูด้านหลังไพ่ครับ ด้านหลังไพ่เนี่ย ก็จะมี1ใบครับที่มันมีสีที่แตกต่างจากทั้ง4ใบจากทั้ง3ใบนะครับ ก็จะเป็นเอทใบนี้ก็จะเป็นใบนี้ครับก็คือ เอทโพธิ์ดำนะครับ แต่ผู้ชมแต่ละคนเนี่ยก็มีความคิดที่แตกต่างกันนะครับผู้ชมอาจจะไม่ชอบเอทโพธิ์ดำก็ได้ครับอาจจะชอบเอท ดอกจิกนะครับผมก็จะให้ดูด้านหลังนะครับ ก็จะมี1ใบครับที่มีสีต่างจากพวกนะครับก็คือใบนี้ก็คือ เอทดอกจิกนะครับ และ ผู้ชมบางคนเนี่ย ก็อาจจะไม่ชอบ เอทสีดำนะครับอาจจะชอบเป็นเอทสีแดงนะครับ ก็อาจจะชอบเอท ข้าวหลามตัดนะครับก็จะมี1ใบครับ1ใบที่มีสีต่างจาก ทั้ง3ใบนะครับก็คือ เอท ข้าวหลามตัดนะครับ และ ผู้ชมบางคนก็อาจจะ อยู่ในห่วงของความรักอะไรแบบนี้นะครับก็อาจจะชอบเอท หัวใจก็ได้นะครับก็จะมี1ใบครับ ที่มีสีแตกต่างจาก คนอื่นนะครับก็คือใบนี้ก็คือเอท หัวใจนะครับ และ ในภาวะปกติครับที่ผู้ชมได้เลือกอะไรนะครับก็จะมี จะไม่มีไพ่เอทใบไหนที่ แตกต่างจากพวกนะครับ หรือว่า อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็มี2อย่างให้เลือกนะครับ และเมื่อผู้ชม เลือก2ใบอาจจะเลือก2ใบก็ได้ก็จะมี2ใบครับที่มีสีต่างจาก ทั้ง4ใบ นะครับก็จะมีสีแตกต่างกัน2ใบ นะครับ นี่ครับ ขอบคุณครับ